ครับสวัสดีครับ นี่ก็คือการสาธิตการรีวิวตัว Check Speed Internet ผ่านตัวโทรศัพท์มือถือ Samsung Galaxy Grand สอง นะครับ ผลการเช็ค Speed Internet ของค่ายจะเป็นของค่าย True นะครับ เป็นระบบ สามG สองพันหนึ่งร้อย นะครับ ความเร็วจะอยู่ที่ ดาวน์โหลดจะอยู่ที่ สามจุดหนึ่งศูนย์ เอ็ม บี พี เอส นะครับ แล้วก็อัปโหลดจะอยู่ที่ สามจุดแปดเก้า เอ็ม บี พี เอส นะครับ ก็คือความเร็วอยู่ในระดับที่ก็คือพอใช้หรือแรงพอสมควรนะครับ แต่ว่าข้อเสียจะอยู่ที่เออจะอยู่ที่ความไม่เสถียรของสัญญาณนะครับ จะมากระตุกบ้างเล็กน้อยนะครับ อันนี้ก็คือขอจบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ รอบหน้าจะเป็นตัว สี่ จี แอล ที อี นะครับ ของค่าย ทู เอส